การดำเนินคดีกับบริษัทยูฟันนะเมื่อวานนี้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบธนาคาร ยู ดี บี พี ค่ะซึ่งมีการอ้างจากบริษัทยูฟันนะคะว่านำเงินเนี่ยไปฝากเอาไว้ถึง สิบ ล้านดอลลาร์เมื่อวานนี้บริษัทพอไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าไม่ได้มีการโอนเงินจริงๆเชื่อว่าเป็นการสร้างข่าวเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับบริษัทเท่านั้นพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าตรวจค้นธนาคาร ยู ดี บี พี ซึ่งเป็นธนาคารของประเทศวานูอาตูมาเปิดสาขาในประเทศไทยตรงข้ามสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสุทธิสารหลังก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวว่าบริษัทยูฟันอ้างว่านำเงิน สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามร้อย ล้านบาทมาฝากที่ธนาคารแห่งนี้ พลตำรวจโทสุวิระบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วไม่พบว่าบริษัทยูฟันโอนเงินเข้ามาจริงๆแต่เชื่อว่าเป็นการสร้างข่าวเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับบริษัทยูฟันเท่านั้น และจากการไปสอบถามนายหยางหยวนเจ้าผู้บริหารของธนาคารนะคะก็เป็นสถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าจัดสถานที่สำหรับเป็นการฝึกสอนพนักงานให้กับธนาคาร ยู ดี บี พี ของประเทศวานูอาตูเท่านั้นส่วนการตรวจสอบข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่พบด้วยว่ามีการอนุญาตให้ประกอบธุรกิจด้านการเงินจึงต้องมีการตรวจสอบตรวจสอบหาพยานหลักฐานเพิ่มอีกครั้งหากพบว่าบริษัทมีการประกอบธุรกิจในรูปแบบธนาคารจริงและมีส่วนกระทำความผิดร่วมกับบริษัทยูฟันก็จะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป